สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call of Duty Mobile College กับดิฉัน Roxy จาก YouTube TikTok และ Facebook Roxy Miller ค่ะ วันนี้พี่ Roxy ก็จะพาทุกคนมาเจาะลึกกับอีกหนึ่งหัวใจที่สำคัญที่สุดภายในเกม Call of Duty Mobile นั่นก็คือโหมดการเล่นใน Multiplayer ซึ่งแต่ละโหมดจะมีรูปแบบการเล่นจุดเด่นและกลยุทธ์ที่แตกต่างกันไป พี่ Roxy ก็จะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายภายในเวลาไม่กี่นาทีค่ะโหมดที่ หนึ่ง Frontline นี่เป็นโหมดพื้นฐานที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากที่สุดค่ะ ซึ่งโหมดเนี้ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับ Team Deathmatch แต่จุดเกิดของผู้เล่นจะตายตัว และอยู่ที่ฐานของทีมตัวเองเสมอ เมื่อถูกสังหารผู้เล่นจะกลับมาเกิดที่พื้นที่เดิมในทันทีทำให้เล่นง่าย ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกโจมตีจากด้านหลัง ซึ่งโหมด Frontline นะคะก็จะเหมาะกับการฝึกเล็ง และเรียนรู้เส้นทางของแผนที่ค่ะ ในโหมดนี้พี่ร็อกซี่ก็จะแนะนำให้ทุกคนใช้อาวุธที่ควบคุมง่าย อย่างเช่น เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ็ม โฟร์ หรือ sniper ที่สามารถเล็งยิงจากจุดเกิดได้ค่ะ สอง Team Deathmatch นี่เป็นโหมดสุดคลาสสิกที่เน้นความเร็วและการปะทะอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายคือการเก็บคะแนนสังหารศัตรูให้ครบก่อนอีกทีม ในโหมด Team Deathmatch นี้นะคะ จุดเกิดจะไม่ตายตัวทำให้ต้องระวังศัตรูจากทุกทิศทาง ซึ่งจะเหมาะกับผู้เล่นที่ต้องการฝึกการยิง และการเคลื่อนไหวในเชิงรุกรวมไปถึงผู้เล่นที่ต้องการความท้าทายในสนามรบด้วย ในโหมด Team Deathmatch นะคะพี่ร็อกซี่ก็จะแนะนำให้ใช้อาวุธที่เน้นความคล่องตัวเป็นหลัก อย่างเช่น Submachine Gun หรือ Assault Rifle สำหรับบางคนที่ถนัดการต่อสู้ระยะประชิด ก็อาจจะนำ shotgun มาด้วยก็ได้ สาม Search and Destroy หรือโหมดวางบอม โหมดวางบอมนะคะ เป็นโหมดยอดนิยมที่ผู้เล่น Call of Duty Mobile นิยมเล่นกันมากที่สุด เพราะนอกจากจะต้องใช้ทักษะในการยิงแล้ว ยังต้องใช้กลยุทธ์และการวางแผน รวมไปถึงการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม ความน่าตื่นเต้นในโหมดนี้นะคะ ก็คือเมื่อผู้เล่นตายแล้วก็คือตายเลย ไม่สามารถเกิดใหม่ได้ เท่ากับว่าทุกชีวิตมีค่ามาก ต้องบริหารจัดการ และเดินเกมให้ดี โดยในโหมดนี้นะคะ ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ฝ่ายก็คือฝ่ายบุกและฝ่ายป้องกัน ซึ่งฝ่ายบุกจะต้องบุกไปวางระเบิดที่จุด A หรือจุด B ภายในระยะเวลาที่กำหนด และต้องคอยกันไม่ให้ฝ่ายป้องกันเข้ามากู้ระเบิดได้ ส่วนฝ่ายป้องกันนะคะ จะต้องป้องกันผู้เล่นฝ่ายบุกไม่ให้วางระเบิดได้ หรือต้องกู้ระเบิดให้ทันเวลา ทีมที่ทำคะแนนได้ครบ ห้า คะแนนก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะในเกมเกมนั้นคำแนะนำนะคะก็คือต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้ชัดเจน และวางแผนการเล่นให้ดีค่ะ สี่ Hard Point Hard Point เป็นโหมดที่เน้นการเล่นเป็นทีมเวิร์กมากที่สุด เพราะโหมดนี้นะคะก็จะเน้นการครองพื้นที่เป็นหลัก โดยผู้เล่นนะคะต้องเข้าไปยึดและป้องกันพื้นที่ที่เรียกว่า Hard Point ซึ่งจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆทั่วแผนที่ การที่ผู้เล่นอยู่ในพื้นที่นี้นะคะ ก็จะทำให้ทีมของเราได้คะแนน ยิ่งอยู่ได้นานทีมเราก็ยิ่งได้เปรียบ ทีมที่สามารถยึดพื้นที่ได้นานกว่า ก็จะได้รับคะแนนที่มากกว่า จึงต้องอาศัยทั้งการวางแผนและทีมเวิร์คค่ะสำหรับโหมดนี้นะคะพี่ร็อกซี่ก็จะแนะนำให้ผู้เล่นศึกษาลำดับการหมุนของจุดเข้าจุดก่อนเปลี่ยนรอบเพื่อเตรียมการป้องกัน และใช้ทักษะโอเปอเรเตอร์เพื่อช่วยในการควบคุมพื้นที่ ห้า Control โหมดนี้นะคะจะผสมความสนุกระหว่างโหมด Search and Destroy และโหมด Domination ซึ่งแต่ละทีมจะมีจำนวนชีวิตที่จำกัดต้องร่วมมือกันเพื่อป้องกันจุด A B ให้สำเร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งฝ่ายบุกต้องยึดจุด A B ให้ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด ส่วนฝ่ายป้องกันต้องหยุดศัตรูให้ได้ก่อนที่ชีวิตจะหมด คำแนะนำสำหรับโหมด Control นะคะ พี่ร็อกซี่ก็จะแนะนำให้ทุกคนแบ่งหน้าที่ผู้เล่นในทีมให้ชัดเจน และใช้ทักษะ Operator จำพวก Equalizer หรือ Annihilation ค่ะ หก Kill Confirm สำหรับเพื่อนๆที่ชอบความท้าทายและเป็นสายเก็บของก็จะเหมาะกับโหมดนี้มากๆค่ะ เมื่อเรายิงศัตรูตายก็จะมี dog tag หรือป้ายชื่อตกอยู่บนพื้น ซึ่งผู้เล่นต้องวิ่งไปเก็บป้ายนั้นเพื่อให้แต้มฝั่งเราขึ้นค่ะ ต่อให้ kill ได้มากแค่ไหน แต่ถ้าเราลืมเก็บป้ายชื่อแต้มก็จะไม่ขึ้นนะ นอกจากนี้เรายังสามารถเก็บป้ายชื่อของเพื่อนร่วมทีมที่ถูกสังหาร เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูได้คะแนนด้วยคำแนะนำสำหรับโหมดนี้อย่ารีบเก็บป้ายทันทีเพราะอาจโดนดักควรใช้ระเบิดในการเคลียร์พื้นที่ก่อน และโหมดนี้นะคะก็จะเหมาะกับผู้เล่นที่ชอบการเคลื่อนไหวและการตัดสินใจที่รวดเร็ว เจ็ด Free for All โหมดนี้เป็นโหมดที่เล่นง่าย เน้นใส่นัว และสามารถระเบิดความเป็นตัวเองได้มากที่สุด เพราะโหมดนี้ไม่มีทีม ไม่มีเพื่อน ทุกคนคือศัตรู ใครที่สามารถเก็บแต้มสังหารได้ครบเป็นคนแรกก็เป็นผู้ชนะไปเลย โหมดนี้ก็จะเหมาะกับผู้เล่นที่อยากลองของและไม่ชอบการพึ่งพาใครค่ะ คำแนะนำสำหรับการเล่น Free for All ให้อยู่ใกล้พื้นที่ที่มีที่กำบัง ใช้หูฟังเพื่อฟังเสียงฝีเท้า และฝึกใช้ปืนที่ถนัดที่สุด แปด Domination โหมดนี้จะมีความคล้ายกับโหมด Hardpoint แต่จะต่างกันตรงที่โหมดนี้จะมีจุดที่ต้องยึดเพียงแค่ สาม จุด นั่นคือจุด A B และ C แบบตายตัวค่ะ โดยผู้เล่นต้องช่วยกันยึดและป้องกันจุดเหล่านี้ให้ได้ ยิ่งยึดได้หลายจุดเท่าไหร่ ทีมเราก็จะได้คะแนนเร็วขึ้นเท่านั้น ซึ่งโหมดนี้จะเน้นการครองแผนที่และวางแผนเพื่อทำคะแนนค่ะ คำแนะนำสำหรับโหมดนี้พยายามใช้ระเบิดควันในการพรางจุดและเข้ายึดพื้นที่ โหมดนี้จุดสำคัญคือจุด B ซึ่งจะอยู่กลางแผนที่และเป็นจุดชี้ขาดของการแข่งขัน ถ้าสามารถคุมจุด B ได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะได้เปรียบในการเล่นโหมดนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมโหมดหลักใน Multiplayer ของ Call of Duty Mobile เห็นไหมคะว่าแต่ละโหมดมีจุดเด่นเฉพาะตัว และช่วยฝึกทักษะการเล่นที่แตกต่างกันไปค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวเองโหดที่สุดในโหมดไหน มาแชร์กันได้นะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารกิจกรรม และการอัปเดตใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในทุกช่องทางของเกม Garena Call of Duty Mobile กันด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ร็อกซี่ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย